ในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำ การทำงานประจำอย่างเดียวคงไม่พอ ชีวิตเราต้องมีหลักประกันที่มั่นคง งานที่เราทำเขาคงไม่จ้างเราตลอดชีวิต อะไรที่จะทำให้เรามั่นคง ยั่งยืน และพึ่งพาตัวเองได้ เอ็มรู้ดีว่าสักวันหนึ่งเขาก็คงต้องออกจากงาน เขาเริ่มจากการทำงานประจำควบคู่กับการทำการเกษตรด้วยการปลูกพริก เอ็มมีงานประจำทำงานที่โรงพยาบาล เขาปลูกพริกเพื่อเป็นรายได้เสริม เพื่อให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในยุคปัจจุบัน ปีไหนโชคดี พริกมีราคาก็จะมีรายได้นับแสนบาท วันนี้เรามาฟังแนวคิดการปลูกพริก และวิธีรักษาดูแลพริกของเขากับพริกพันธุ์ซาคาตะ เอ็ม การปลูกพริกและวิธีดูแลรักษาพริก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อดิพงศ์กรเพชรครับ
โอเคครับ
เกษตรกร จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ
เป็นพริกพันธุ์หยังครับเนี่ย
เป็นพริกซาคาตะห้าศูนย์เจ็ดครับ
สากตะ สากตะห้าศูนย์เจ็ด
มันสีมีห้าศูนย์เจ็ดกับห้าศูนย์แปดแต่ห้าศูนย์เจ็ดนี่ จุดเด่นคือ นี่การแตก การแตกแขนงครับ แตกแขนง ขึ้น ที่เป็นสั้นเป็นสั้น ผลสวย
ตั้งแต่เริ่มแรกปลูกมีวิธีการดูแลรักษาจั่งใดครับ
อายุ สามสิบมื้อ เขาก็ย้ายก้าลงมา แล้วก็ใส่ปุ๋ย สูตรเสมอสิบห้าสิบห้า จนอายุหนึ่งเดือน เขาก็ ใส่ปุ๋ย สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าอีกที บวกกับสิบห้าศูนย์ศูนย์ เป็นปุ๋ยไนเตรต พอครบอายุสองเดือน เขาก็เปลี่ยนสูตรเป็นสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด บวกในตบอ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบ ผมใส่ของยาลาฟูเชลครับ เพราะว่ามันสิมี แคลเซียมโบรอนสังกะสี ซึ่งเป็นความต้องการต่อพืช อันนี้ พริกอายุหกสิบสองมื้อครับ
อายุหกสิบสองมื้อ
ครับผม
โอ้ต้นสูงอะครับ
สองเดือนกับอีกสองวัน หุ่นสองเพียงคอแล้วครับ นี่หุ่นแรก ได้เอาเสียกล้อมไว้แล้วครับ คันสั้น ลมพายุฤดูแล้งมามันสิเฮ็ดให้ ได้รับความเสียหาย ต่อผลิตผลเฮา เฮาก็ต้อง ใส่ตัวนี้เพื่อป้องกันพวกแมลงวันทองสิมาเจาะผลของเฮา
โอ้ มันเป็นหยังครับนี่
มันที่มีกลิ่นฉุนไล่แมลงครับสรรพคุณคือ หน่วยงานเฮาสิบ่ได้เก็บเลยท่าน
อืมมันสามารถไล่แมงวันทองได้
ส่วน ครับผม คือลองใส่มาสองสามปีก็คือได้ผล เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับง่ายๆ
โอ้
นี่ คือเป็นแมลงปริปฏิปักษ์ของ เพี้ยครับเนี่ย สิมาหากินเพี้ยอ่อนเพี้ยหยัง ประโยชน์ของเขา ตบแมงเต่าท้องนี่
อ๋อ
บ่มีพิษมีภัย
เอาไว้กินเพลี้ยอ่อนบ่
ครับผม พริกแปลงนี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่สามงานครับ แต่เก่ากับปลูกข้าวนาปัง ก็ บ่ได้ผลปานใด น้ำมันอยู่สูงบ่ค่อยอยู่น้ำแล้วก็ใส่น้ำหลาย
โอ้
พอหันมาปลูกพริก ก็บ่เปลียงน้ำ คือ น้ำในสานี่ก็คือกุ้ม กุ้มได้ครับ แล้วก็ รายได้ ก็คือดีกว่ากัน ผลผลิตต่อไร่ก็ ขายข้าวได้สามสี่พันพริกก็เป็นหลักหมื่นหลักแสน
อืม ถ้าราคาดีก็
ครับคันราคาดีก็ หลายแสนครับ
โอ้
ในเนี่ยที่ประมาณแค่นี้ ช่วงแรกๆเราต้องหมั่นใส่ปุ๋ย
อืม
ให้เป็นรอบเป็นรอบ คือผมดิใส่ หกมื้อต่อหนึ่งครั้ง คือผสมปุ๋ย สิบกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็หยอดตามคุ้มตามคุ้มเลยครับ ผสมน้ำให้ข้น
อืม
คือหกมื้อ จังไดก็ต้องหยอดอีก หยอดทุกหกมื้อ หยอดปุ๋ย ฉีดยาฆ่าแมลงทุกหกมื้อ
โอเคครับ
มันสิเป็นรอบไปเป็นรอบไป คือมันก็จะได้พริกออกมาแบบนี้ครับ
พริกสมบูรณ์ครับ
ครับ
การรดน้ำเด้การให้น้ำนี่สิใช้วิธีใด
การให้น้ำแรกๆก็ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ขึ้นน้ำแล้วก็เว้นอาอาทิตย์หนึ่งหยอดปุ๋ยหกมื้อเราก็ให้น้ำหกมื้อคือเราปล่อยแห้ง ปล่อยแห้งเพื่อเราสิหยอดปุ๋ยใหม่ เพราะว่าการที่มันเปียกนี่ มันสิบ่ค่อยกินปุ๋ยดี คำคือ เวลาที่เราหยอดปุ๋ยนี่ มันสิได้ลงไปซื้อต้น มันสิบ่ได้ดินชื้น มันก็สินานขึ้นครับ
อืม
ยังไงเดี๋ยวนี้เราก็รดทุกสามวัน สามมื้อ
สาม สามมื้อรดเทื่อหนึ่ง
ครับ
อืม
รดเทื่อหนึ่ง คือบักพริกมันต้องการน้ำหลายแล้ว
แล้วก็เบิ่ง เบิ่งด้วยตานำพร้อมเนาะว่ามันดินแห้งบ่หรือชุ่มบ่
เรา ครับ เราก็เบิ่งว่ามันถูกแดดเป็นสีเหี่ยวๆลงเราก็มาเปิดเครื่องหดเลยครับ
อืม
คือเราใช้ระบบแบบใช้รถไถ
ใช้รถไถบ่ครับ
ครับผมใช้ระบบรถไถ
ไปเบิ่ง วิธีรดน้ำดู เฮ็ดขึ้นมาจั่งใด มีบ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ สูบน้ำขึ้นมาจากบ่อ
สูบน้ำมาบ่ใช้ปั๊มหน้าสองเครื่องน้ำบาดาลเราเนี่ยครับปั๊มหน้าสองแต่รอเครื่องไล่ลงจักหน่อย
อืมครับ
ฮะนี่มันเป็นสายน้ำฝน
ฝนเนี่ย
มวนละห้าร้อยบ่แม่นน้ำพุ่ง มันเลยขึ้นเป็นพุ่มแล้วก็ตกลงดิน สายน้ำเขาก็เก็บใส่ได้ทุกปีคือช่วงนี้นี่ที่ต้องการน้ำอย่างมากครับคือถ้าน้ำบ่เพียงพอหน่วยก็สิบ่ใหญ่แล้วก็ดอกก็สิล้นคือช่วงนี้นี่เขาจะลดทุกสามมื้อ
ถ้ามีความสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมนี่สามารถมาได้บ่ ให้คำแนะนำอิหยังได้บ่ครับ
ก็ยินดีต้อนรับได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ หรือ
มีช่องทางอื่นบ่
ช่องทางทั้งช่องภัทรธรฟาร์มชาแนลครับ
อ๋อ มีช่อง YouTube นำเนาะครับ
ครับผมเพิ่งหัดเฮ็ดได้สองสัปดาห์แล้วครับ
โอ้ ชื่อ ชื่อหยังก็ชื่อชัด
ภัทรธรฟาร์มชาแนล
โอเคครับ พิมพ์เข้าไปเบิ่งนะครับ ช่อง เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้
แต่มากะติดต่อทางโทรศัพท์มาก่อนก็ดีครับ
อืม
เพื่อสิได้บ่อยู่
มีเบอร์โทร
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสองหกหกแปดสี่ห้าศูนย์เก้าครับ
ท่านที่สนใจจะปลูกพริก รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามได้กับคุณเอ็มโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงลาเพียงแค่นี้ ไว้พบกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับเต็มที่มันจากเซน
ความยาวอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ เซนครับ
แปดถึงสิบเซน
คุณลักษณะของมัน